คนคนเดียวทำงานเนาะ บ่ฮู้จักสิไปทางไหน วิ่งหน้าวิ่งหลัง อันที่ห่อแล้วก็จะประมาณนี้ แต่ที่นี่ก็เริ่มหมากแล้ว เริ่มออกแล้ว ปุ๋ยเปยก็บ่ได้ใส่เด้อ เริ่มออก บ่สนใจนะ เพราะว่าต้องไปทางพุ้น ต้องไปทาง จะมีอีกสองของมัน เราก็ต้องปลูก ปลูก ปลูกก่อน นี่ <laughs> จริงๆ น่ะเขาบ่ให้เอาไว้เด้ แต่เราเสียดายเนาะ เราก็เก็บไว้ก่อน บ่มีเวลาห่อก็จับ จับแบบ เสียดายของ แต่จริงๆ มันให้เอาออกให้หมดแหละ ให้เหลือลูกเดียว ให้เหลือลูกเดียว อย่างนี้ก็แกะทิ้งไปเลย ปลูกไว้ถ้ากิน เหลือก็ขาย อันนี้จะบ่สมบูรณ์เท่าใด อันนี้มาบ่พอ ถุงก็หมด ถุงหมดค่ะ ก็จะเริ่มออกเยอะแยะเลย รออีกประมาณเดือนหนึ่งไหมอะ ฝั่งนี้บ่ทัน เดี๋ยวต้องทำ เนี่ยกำลังมา หน่อไม้สูงแล้ว คลิปนี้แค่นี้ก่อนจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยเด้อจ้าเด้อ จะได้ชมคลิปใหม่ๆ